สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 427 ช่อง Sujiko 9826
นี่ไงก๊อกน้ำจีนถูกๆนะอันละไม่ถึงร้อย เนี่ยเขาใช้เหล็ก เกลียวเหล็กแล้วก็ข้างในก็เป็นเหล็กนะ เสร็จแล้วก็หุ้มด้วยสเตนเลสบางๆแล้วสุดท้าย สนิมก็ระเบิดออกมานะครับ แล้วมันก็ผุแล้วก็รั่วนะครับน้ำมันก็หยด อย่างเงี้ยสองอันผมเปลี่ยนทิ้งไปหมดแล้ว นะครับ เป็นร่องรอยสนิมที่เกิดจากก๊อก ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะว่า เขาใช้เกลียวเหล็กข้างในเนี่ยเขาใช้เหล็กทั้งหมดเลยแล้วเขาก็เอาสเตนเลสบางๆมาหุ้มข้างนอกแล้วมันถึงเกิดปัญหานะ ปัญหาคือสนิมกิน พอสนิมกินแล้วมันก็ ผุ นานๆมันก็รั่วนะแล้วที่ปัญหาที่สำคัญคือ ไอ้เกลียวอ่ะพอมันเป็นสนิมแล้วมันคลายตัวล็อก ตัวพลาสติกล็อกอ่ะไม่ได้มันออกไม่ได้ไงนี่คือปัญหาหนักเลยนะเพราะฉะนั้นจึงไม่แนะนำให้ซื้อก๊อกแบบนี้นะที่มันถูกๆอ่ะ ที่ผลิตจากจีนอ่ะมันถูกๆแล้วก็เขาทำออกมาเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเขาใช้เกลียวพลาสติกนะแล้วก็หุ้มสเตนเลสอันนี้รับรองอยู่ได้นานมากเลย นะครับ อันนี้ก็ห้องน้ำข้างล่างนะ ก็เหมือนกันเราซื้อก๊อกตัวนั้นมา หลายอันเลยนะก๊อกซิงค์ด้วยเดี๋ยวให้พาไปดูก๊อกซิงค์ เนี่ยเป็นสนิมหยดเต็มเลย นะ เราก็เปลี่ยนเป็นก๊อกพลาสติกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ก๊อกแบบเดียวกันเลยอันละไม่ถึงร้อยนะ ก็เห็นว่าเป็นสเตนเลสแล้วก็เลยซื้อมาใช้พร้อมกับก๊อกอ่างล้างหน้านะครับ แล้วมันก็เป็นสนิมเห็นไหม เป็นสนิมแล้วก็ นี่ไงตัวล็อกตัวนี้มันก็หมุนไม่ออก ถ้าเป็น อ่างล้างหน้าเราไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะพื้นที่ที่จะลงไปทำมันมีเยอะ
จะพาไปดูใต้ซิงค์ที่มันแคบมากเลย เวลาจะเปลี่ยนมันยากมาก
ก็เลย ผมเปลี่ยนเลยนะ คืออย่าซื้อใช้เลยสนิมเสร็จแล้วมันจะคลายตัวนี้ไม่ออกนะ ถ้า สุดท้ายก็ต้องงัดนะต้องงัดออกแต่ตัวนี้พอดีสนิมมันยังติดอยู่แค่นิดเดียวผมก็เลยขันไปขันมาหมุนไปหมุนมามันก็เลย ออกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยซื้อตัวนี้ใช้เลยเอาทองเหลือง คือทองเหลืองอ่ะ มันจะไม่เป็นสนิมแบบนั้นนะ แต่สนิมของทองเหลืองมันจะออกเขียวๆนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันลูบๆนะเพื่อป้องกันมันเกิดสนิม ซิงค์อ่ะมันที่มันแคบการทำงานมันยากมากนะครับก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ไปเลยทีเดียว นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยนะ อ่ะเราจะเริ่มเปลี่ยนเลยเนี่ยผมจะเอาน้ำมันจักรนี่แหละ ใช้น้ำมันจักรลูบๆนะ แล้วเราก็มี จาระบี เรามีจาระบีนะทาจาระบี บางๆเลยไม่ต้องทาเยอะ เสร็จแล้วเราก็ ประกอบเลย เดี๋ยวเราตัดไปทางนี้นี่ไง พอเวลาหมุนข้างล่างอ่ะมือเราจับข้างบนไม่ถึงไง มันจะต้องมีสองคนอ่ะจริงๆอ่ะคนหนึ่งจับข้างบนอีกคนหนึ่งจับข้างล่างไอ้นี่จะล็อกข้างล่างนะ เพราะมันทำงานยากมากแค่ โอเค ทีนี้เราก็ปรับ ให้มันตรงที่เราต้องการนะ นี่ไง มันจะต้องมาอยู่แบบนี้ นะ ทีนี้เราก็ล็อกข้างล่างให้แน่นอีกนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่สายยาง น้ำเข้านะ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใต้ซิงค์มันแคบติดตั้งยากมากนะครับ ก็ครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาทจาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน
จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ